กลับมาแล้วกับรายการที่จะนำเหล่าบรรดาดาราและยูทูบเบอร์มาร่วมแข่งขันเกม มันทุกตาฮาทุกช็อตแบบไม่เคลียร์ ไม่จบ ไม่เลิก ภารกิจพิชิตเกม From Start to Clear Thailand สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์อาหาร CP พบกันทุกวันจันทร์เวลา 5 โมงเย็น เริ่ม 20 กรกฎาคมนี้ ทาง Facebook และ YouTube ช่อง Online Station และช่อง ID Station ทางแอป True ID
สวัสดีครับครับพบกับพวกเราครับขยี้Z
Hard Talk นะครับ
โอเคครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันเสาร์นะครับ5โมงเย็นทาง Online Station YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ
นี่
หัวข้อที่วันนี้จะมาขยี้กันนะเซียน
นี่
หนักอีกแล้วบอกตรงๆผมค่อนข้างกังวลผมใช้คำนี้เลย
ผม แต่เอาจริงๆอ่ะผมถ้าเป็นผมนะผมมองว่ามันได้หลายอย่างแต่ว่าถ้าเอาจริงๆก็ไม่อยากให้เครียดกัน
ใช่
ครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็ ผมว่าน่าจะเป็นความสนุกเป็นโอกาสบางอย่างด้วยแต่แค่อันเนี้ยถ้าพอเราคุยให้หลายมุม
ครับ
มันก็น่าคิด
ใช่นะครับผมเกี่ยวกับประเด็นของสตรีมเมอร์เด็ก
ครับ อ่า
เด็กในที่นี้นะครับหมายถึงเด็กเลยนะฮะเด็กก็คือเด็กน้อยนะครับผมเอาตรงถ้าวัดตามอายุตามกฎหมายแล้วก็คือเด็กที่อายุต่ำกว่า15ปีลงไป
ครับผม อืม ครับผม
นะครับผมเดี๋ยวนี้น้องๆหลายคนนะครับมาผันตัวนะครับเป็นสตรีมเมอร์อยู่หน้ากล้อง
อืม
เอาจริงๆมันไม่ใช่สิ่งที่เพิ่งจะมามีนะครับเอาจริงมันมีมาพักหนึ่งแล้วแล้วไม่ใช่เป็นแค่สตรีมเมอร์ด้วยบางคนไปเป็นดีเจ
อืม
อะไรพวกนี้นะครับผมเป็นกระแสสังคมกันไปแต่ว่าตอนนี้ครับสตรีมเมอร์เด็กกำลังเป็นที่นิยมครับเซียน
ครับ อ่า ครับ
ได้เห็นบ้างป่ะตาม Facebook ตามฟีดู
ด มีที่ชอบด้วยมีที่ไม่ชอบด้วย ก็เพลินตอนนั้นต้องทำข้อมูลศึกษา
ครับ
กับเรื่องไอ stream แล้วก็พรบกฎหมาย
ถูกต้อง
ที่เขากำลังจะยื่นอ่ะและที่เราตื่นตูมกันอ่ะ แต่ว่าพอไปดูพอไปเห็นแล้วก็เลยรู้สึกว่ามันก็ตามยุคตามสมัยแต่อันเนี้ยก็ต้องบอกตรงๆว่า ใครผมถามก่อน ใครผลักดัน
นั่นสินะฮะ
นะครับน่าสนใจ
ใช่นะครับตอนนี้นะครับหลายๆคนคงเห็นแล้วนะครับว่าสตรีมเมอร์เด็กเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่า
ได้
ใช้ข้อได้เปรียบผมใช้คำนี้เลยนะฮะ
ครับ
ด้วยความที่เป็นเด็กทำให้ได้เปรียบในหลายๆด้าน
อืม
ผู้ใหญ่หรือว่าวัยรุ่นมาสตรีมเนี่ยบางทีคนไม่ค่อยสนใจ
ครับ
อันนี้ยอมรับกันต้องยอมรับกันตรงๆแต่พอมาเป็นเด็กน้อยปั๊บเนี่ยโอ้โหน่ารักจังลูก
ครับ อ่า
น้องพูดเพราะจังครับอุ้ยน้องเก่งจังเลย
อ่า อ่า
blah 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 แหมหลายๆคนชื่นชอบชื่นอกชื่นใจนะครับผมพ่อแม่นี่ก็สนับสนุนใหญ่เลย
อืม อืม
นะครับมีอุปกรณ์ทำเซตนั่นเซตนี่ให้ blah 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 ต่างๆนานานะครับเอาเด็กมานั่งเล่นเกมแล้วก็พูดกับคนดูต่างๆนะครับผมเป็นภาพที่ดูแล้วก็น่ารักดี
อ่า ครับ อืม
แต่รู้หรือเปล่าครับว่าอันนี้จะเป็นอีกหนึ่ง case study ที่ต่อเนื่องมาจากเรื่องของพรบเกมไอ้ที่เราไอ้นี่กันเรื่อง stream 2 ชั่วโมง
ครับผม
อันนี้จะเกี่ยวข้องกันโดยตรงเลยทีเดียว
อืม
นะครับผมถามว่าเพราะอะไรหนึ่งเลยนะครับอันนี้ตอนนี้เราต้องมานั่งดูก่อนว่าการที่เด็กมาทำ หน้าที่เป็นสตรีมเมอร์เราเห็นและหลายเพจนะจริงจังนะครับผมใช้คำนี้เลยหลายเพจจริงจังนะครับมีแบบเปิดรับ donate มีโฆษณาเข้าแบบแฝงๆด้วย
ครับ อืม
ผมเห็นมานะครับผมมีแบบอะไรต่างๆนานาคือดูรูปแบบทำจริงจังทำเป็นงาน
ครับ
ใช้คำนี้เลยนะครับทำกันเป็นงานเลย ทีนี้มาดูที่ตัวกฎหมายแรงงานเด็ก กฎหมายแรงงานเด็กบอกว่าเด็กอายุต่ำกว่า15 ปีทำงานไม่ได้เสียง
ครับ
นะครับผมแต่อันนี้เรารู้กัน
ครับ
ว่าเด็กที่ stream ตอนนี้อย่างจริงๆจังๆแน่นอนพ่อแม่ จัดการ จัดหาให้
ครับ
นะครับผมเด็กจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจเอาจริงๆเบื้องหลังเราไม่รู้
อืม
นะครับผมต้องใช้คำนี้จริงๆโอเคหลายๆชอบเด็กน้องๆหลายคนอาจจะเต็มใจชอบ
อืม
ทำแล้วสนุก
อืม
อันนี้ไม่ได้ว่ากันแต่ทีเนี้ย ผมไม่รู้ว่าในแง่ของกฎหมายแล้วจริงๆอันเนี้ยคนที่เขาใช้คำว่าเป็นห่วงเป็นใยเยาวชน
อืม
แล้วต้องการที่จะผลักดันร่างกฎหมายตัวเนี้ยออกมาเพื่อควบคุมเกมควบคุม e-sport ควบคุมสตรีมเมอร์
อืมอืม
ต่างๆเนี่ยเขาจะมองเรื่องนี้ ว่าเป็นการส่งเสริมให้เด็กกล้าแสดงออกหรืออะไรหรือเปล่า
อืม
เพราะการ stream พูดตรงๆไม่ใช่สิ่งที่ สบาย หลายๆคนไม่เคยทำคงไม่รู้นะครับการ
อืม
stream สักชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยเป็นสิ่งที่ไปถามสตรีมเมอร์ทุกคนครับว่า stream มาเหนื่อยไหม
มัน
พวกสตรีมเมอร์มืออาชีพอ่ะ
ผมว่าเรื่องนี้เรามองได้หลายมุมมองนะ
ใช่
แล้วก็เรื่องนี้เราก็ต้องมองให้ทั่วถึงด้วยนะครับอย่างแรกคือถ้าผมเป็นผู้ปกครองมองแบบปาดๆอาจจะคิดว่า
อืม อืม
ไหนๆช่วงนี้คือพ่อแม่ที่เข้าใจลูกบ้างหรืออะไรบ้างเนี่ยผมว่าไหนๆช่วงนี้เนี่ยมันก็ชอบเล่นเกมจังเลย
อ่า ครับ
อะไรอย่างเงี้ยถ้างั้นให้
อืม
stream ไปเลยดีกว่าไหม
อ่า
อย่างนี้อาจจะไม่ได้คิดถึงเรื่องแบบการทำงานไม่ได้คิดถึงเรื่องอะไรหรอกครับ
อ่า ใช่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 
แล้วก็ลองให้น้อง stream ดูแล้วถ้าเกิดน้อง stream แล้วโอเคแล้วน้องเริ่มแบบว่ามีแววมีอะไรซึ่งแน่นอนว่าคุณพ่อคุณแม่ก็คงต้องเรียนรู้หรือดีไม่ดีน้องอีกคนนึงก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยเขารู้ตัวเขาชอบแล้วเขาไปเขาเรียกแสวงหาซึ่งเดี๋ยวนี้
อ่า อืม อืม
ผมเอาตรงๆนะครับถ้าเด็กแบบ สัก 7-8 ขวบ9 ขวบเนี่ยถ้าเขาเรียนรู้ดีๆเขาเรียนรู้ด้วยตัวเองได้นะเขาสามารถทำ
อืม อ่า
stream ได้นะ
ใช่
แ
ครับ
ต่ในกฎของทั้ง Facebook แล้วก็ตัว YouTube
แพลตฟอร์มต่าง
มันมีข้อกำหนดบางอย่างอยู่
ๆอ่า
ซึ่งข้อกำหนดนั้นน่ะมันทำให้ลามปามไปถึงเรื่องของสิ่งที่แน่นอนเพื่อเกื้อหนุนวงการสตรีมเมอร์
ใช่
donate
ครับ
โน่นนี่นั่น
อืม
มันจะบ่งบอกไปเลยครับว่ามีตามกฎเลยว่าห้าม เยาวชนหรืออายุเท่าไหร่ในการสมัคร
อืม
ตัวแพลตฟอร์ม
ใช่
ที่จะนำไปใช้ ในเรื่องของการ stream ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
เขาไม่กำหนดวะผมจำไม่ได้
13 ปี
13 ปี
ของ Facebook แต่ YouTube ก็น่าจะเท่ากัน
อ่า
เพราะว่ามันเป็นแพลตฟอร์มอเมริกาเขาน่าจะใช้อายุเท่ากันก็คือเด็กที่อายุต่ำกว่า13 ปีไม่ถึง13นั่นแหละ
อืม
สมัคร Facebook หรือว่า YouTube ไม่ได้
อ่า
เพื่อที่จะกันอะไรพวกนี้เพราะว่ามันแน่นอนว่าพอมันเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะเจอกับคอนเทนต์ต่างๆเยอะแยะมากมาย
ครับ
ที่พูดตรงๆอาจจะไม่เหมาะกับเด็ก
อืม
รวมไปถึงการเป็นสตรีมเมอร์เนี่ยแน่นอนบาง ถ้ายิ่งคนดูยิ่งเยอะ
อืม
คุณจะเจอคอมเมนต์อะไรที่มันแบบอาจจะไม่ควรให้เด็กอ่านอ่ะ
อืม
มันอาจจะมีโผล่มานะครับพ่อแม่ที่ดูแลอยู่หลังบ้านอาจจะคัดกรองได้ไม่หมดหรืออะไรยังไงก็อันนี้ไม่แล้วแต่แพลตฟอร์ม
ครับ
เครื่องไม้เครื่องมือของแต่ละแพลตฟอร์มมันไม่เหมือนกันแต่แน่นอนว่าถ้าเป็นแพลตฟอร์มจากอเมริกา
อ่า
Facebook กับ YouTube หลักๆบ้านเราเนี่ยนะฮะอายุ13
อืม
ปี
ครับผมซึ่งตอนนี้นะครับเราก็ต้องแยกแยะกันใน2ส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็คือในฐานะของคนใช้แพลตฟอร์มเฉยๆถ้าเกิดใช้แพลตฟอร์มเฉยๆแล้วก็อะไรไปเนี่ยผมว่ามันก็คงไม่มีปัญหาเลยหรอก
อ่ะ อืม
แต่พอเราเริ่ม stream แล้วก็เริ่มมีการ donate เริ่มมีการเรื่องเอาของเงินเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วเนี่ยนั่นหมายความว่าเฮ้ยตอนนี้คุณกำลัง
ใช่
ใช้แรงงานหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเพื่อแลก ผลตอบแทนบางอย่างกลับเข้ามาเสร็จแล้วอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าในเนื้อตัวกฎหมายเนี่ย
ใช่ อืม
มันต้องตอบรับในสิ่งไหน
ครับ
คือผมก็มองยากเพราะว่าการสตรีมเมอร์เนี่ยส่วนหนึ่งมันก็คือการละเล่น
อืม
การเล่นของน้องคนนั้น
ใช่
ซึ่งบางทีเขาก็แค่เล่นกับเพื่อนก็ได้หรือเขาจะทำอะไรก็ได้
อืม
หรือส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะเขาจะไปจอย
อ่ะ เออ
เขาไปจอยกับพวกรุ่นพี่
อ่า
พวกรุ่นพี่ก็จะชวนรุ่นน้องมาเล่น
ครับ
ซึ่งน้องเขาก็เล่นไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับเสร็จแล้วอันนี้ตรงเนี้ยมันมองบริบทตามกฎหมายแล้วเนี่ยมันคือการใช้แรงงานจริงหรือเปล่า
อืม ถ้าใครยังจำได้นะครับมันจะมีอยู่ช่วงไม่นานนี่เองที่อยู่ดีๆ YouTube มีการเปลี่ยนที่เขาโดนฟ้องร้องก็คือเรื่องของการเอาเด็กมาทำเป็นคอนเทนต์ที่เด็กดำเนินการคอนเทนต์ที่เด็กอะไรพวกนี้
อืม ใช่ อืม
เกี่ยวกับเด็กปั๊บเนี่ยสุดท้าย จะโดนในนี่ลงทันที monetize ไม่ได้ก็คือทำเงินไม่ได้อันนี้กฎหมายฝั่งอเมริกานะ
ใช่ ครับ
มองว่าเด็กไม่ควรมาทำงาน
อืม
จะเป็นยูทูบเบอร์จะอะไรก็ตามเนี่ยไม่ให้
อืม
นะครับเพราะว่ามันเหมือนเป็นการใช้แรงงานเด็กไกลๆเอาเด็กมาเป็นพิธีกรเอาเด็กมาเป็น
อืม อืม
นั่นเป็นนี่ต่างๆนานาคนดำเนินการทำคอนเทนต์ต่างๆนะครับผมก็ไม่รู้ว่า
อืม
Facebook เนี่ยจะมาอะไรยังไงแต่บ้านเราเนี่ยอาจจะไม่ได้มีอะไรตรงนี้เหมือนอเมริกาชัดเจน
อืม ครับ
แต่พอมีคำว่าเด็กและเยาวชนขึ้นมาเนี่ยหลายๆคนก็คงเห็นกันดีแล้วนะครับจาก ข่าวเรื่องของการที่เขาพยายามผลักดันพรบร่างกฎหมายควบคุมเกม
อืม
มาคู่กับพรบ e-service นะฮะซึ่ง
ใช่ครับ
อันนี้ตรงๆถ้าคุณไปอ่านเนี่ยคุณจะเห็นคำว่าเยาวชนจั่วหัวมาตลอด
อืม
คำว่าเยาวชนเนี่ยนะฮะขอบอกได้เลยว่าเป็นสิ่งที่ถ้าว่ากันด้วยเรื่องของกฎหมายแล้วฝั่งเราเนี่ยเถียงเขายากมาก
อืม
อันนี้ต้องยอมรับกันตรงๆนะครับผมไม่ใช่แค่ในประเทศนะครับ
อืม
ทั่วโลกนะครับผมพอเป็นเยาวชนปั๊บเนี่ยเถียงยากจริงๆเรื่องของเด็กมาเป็นสตรีมเมอร์แล้วมันจะดูแบบว่า
ครับ
เป็นการทำงานไหมอะไรเงี้ยเราคงไม่มาตัดสินกันในวันนี้แล้วผมก็ไม่ได้มีความรู้อะไรถึงขั้นนั้นด้วยนะฮะแต่ว่าล่าสุดครับมีข่าว ข่าวหนึ่งออกมา เอาจริงๆผมเพิ่งมาเห็น
อืม
ไม่กี่วันก่อนถ่ายนะครับผมและบอกตรงๆว่าเป็นข่าวที่ ดูแล้วไม่ค่อยมีคนให้ความสนใจนัก
ครับ
นะครับผมเพราะว่ามันเป็นข่าวจากทางสช.หรือคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ
อืม
นะครับเขามีการประชุมขึ้นมานะครับผมโดยประธานการประชุมในครั้งนั้นนะครับก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูลก็คือท่านรองนายกนั่นแหละ นะครับแล้วก็รมต.สาธารณสุขนะครับเขาออกมาประชุมกันเรื่องของ
อ่า
กฎหมายไอ้ตัวเนี้ย ด้วยนะครับผมแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของ สุขภาพด้วยนะครับก็คือเหมือนหลักๆง่ายๆคือผมไปอ่านมา7ย่อหน้าเสียน
อืม
แล้วแบบคำอะไรพวกนั้นที่มันใช้คือค่อนข้างเข้าใจยากผมสรุปสั้นๆได้ประมาณว่าก็คือ ทางเนี้ยนะครับสช.เนี่ยก็คือเขาพร้อมที่จะผลักดันนะครับผมตัว และพร้อมที่จะร่วมมือกับสสส.ด้วย
ครับ
แล้วก็กลุ่มเครือข่ายต่างๆด้วยก็80กว่านั่นแหละนะครับผมในการผลักดันร่างกฎหมายควบคุม
อืม
e-sport แล้วเขาใช้โจทย์อันนี้ในเว็บเขาเลยนะฮะ
อืม
เหมือนจั่วหัวประมาณว่าพร้อมจัดสมัชชาและควบคุม e-sport เพื่อปกป้องเด็ก
อืม
แต่มันตังหงิดตรงที่ใช้คำว่า e-sport
ครับ
หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวมันจะมีการจัดสมัชชาหรือการประชุมนะฮะการประชุมเพื่อที่จะมาดูแลควบคุมตรงนี้นะครับผมเพื่อที่หาทางออกร่วมกันอะไรต่างๆนานานะครับผมเพื่อที่จะรับรู้เกี่ยวกับปัญหาตรงนี้ว่าไอ้ e-sport เนี่ยมันยังไงและมันอะไรกับเยาวชนอย่างไร
พูดยากเลยนะเพราะว่าตอนนี้มันจะกลายเป็นว่าเราเอา e-sport มาครอบทุกอย่างไม่ได้ e-sport มันคือส่วน e-sport อยู่แล้ว
ใช่
สตรีมเมอร์มันคือสตรีมเมอร์ เออถูกป่ะคนทำคอนเทนต์ก็ส่วนกันแยกกันออกไปเสร็จแล้วอันนี้ถ้า เอาคำว่า e-sport มาเล่นปั๊บเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้กันชิบหายเลยอะ
ใช่
เออเราต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้กันใหม่หมดเลยอ่ะเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมว่าเราควรจะมาตรการที่สำคัญมากกว่าคือคำว่าเยาวชน เราควรตีค่าคำว่าเยาวชนครอบคลุม
อืม
กับทุกๆสิ่งหรือ ไม่เจาะจงเกินไปหรือเปล่าเราควรจะเจาะจงและว่าสิ่งนั้นควรเป็นแบบนี้สิ่งนี้ควรได้เท่านั้น
อ่า
หรือเปล่า
อืม
อันนี้ผมไม่รู้นะแต่ผมแค่รู้สึกว่าเนี่ยพอเราสตาร์ทจั่วมามันจะเริ่มเหมือนหลงประเด็นอ่ะมันเหมือนแบบคว้าไม่ถูกจุดอีกอ่ะ
เออ คือจากข่าววันที่17เนี่ยคือผมอ่านดูอารมณ์เหมือนประมาณว่าโอเค พอกกท.เขาให้
อืม
e-sport เป็นกีฬา
อืม
เขาก็เลยเริ่มที่จะแบบอ้าวโอเคงั้นก็ต้องมาดูแลหน่อยแหละ
อืม
ว่าแบบเด็กกับ e-sport เนี่ยหรือว่าเยาวชนกับ e-sport เนี่ย
ครับ
มันจะอะไรยังไงนะครับผมแต่แน่นอนว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะครอบคลุมรวมไปถึงสตรีมเมอร์แล้วก็เกมด้วยที่เขาจะเข้ามากำกับและดูแลอย่างที่เราเห็นนะครับผมนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมพี่แว่นต้องเข้าสภา
อืม ครับ อืม อืม
เพราะว่ามันไม่ใช่อยู่แค่ฝั่ง e-sport ไง
อืม
มันหมายถึงสตรีมเมอร์ด้วยมันหมายถึงเกมด้วยนะครับผมมันเป็นอะไรที่สืบเนื่องต่อกันมาอันนี้เป็นข่าวนี้มันคือเรื่องเดียวกันกับที่พี่แว่นเข้าสภาเลยที่ผมไปเจอมาเนี่ย
อืม อืม อืมเพ
แล้วไม่มีข่าวสื่อใหญ่ๆลงเท่าไหร่
ราะปฏิเสธไม่ได้ว่าตอนนี้โลกมัน change มัน change ด้วยระบบตัวมันอะคำว่า e-sport เราเพิ่งมาจับ
อ่า
ในขณะที่ e-sport เนี่ยมันไหลตัวมันเองมาหมายถึงว่ามันทำหน้าที่ของมัน
อืม
จะเรียกว่าไงดีคนของเราอ่ะดิ้นรนเองมากกว่า
เออ
อย่างแรกที่ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าถึงแม้ว่าเรากำลังจะยอมรับว่า e-sport เป็นกีฬา
ครับ
แต่มันไม่สามารถจะทำรายได้ที่สามารถจะแบบว่าเอาเลี้ยงดูได้หากถ้าสมมุติว่ามันในนี่ถูกไหมถึงแม้ว่าปากจะบอกจำนวนนึงอะ
อืม อืม อืม
ว่าได้ แต่มันก็ไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมดเพราะฉะนั้นการเป็นสตรีมเมอร์
อ่า อืม
เป็นทางออกหนึ่ง
ใช่แล้วทุกวันนี้นักกีฬา e-sport หลายๆคนก็ทำหน้าที่เป็นสตรีมเมอร์ควบคู่ไปด้วย
ถูกเพราะ
เยอะมาก
ว่านั่นคือ มันเรียกว่าเป็นการประคับประคองก็ได้หรือว่าเป็นการทำให้เขาสามารถอยู่ได้
อ่า อืม
กับวงการถูกต้องไหม
ใช่
แล้วเลี้ยงดูตัวเองได้ไม่เดือดร้อนอะไรก็ว่าไปแต่แล้วตอนนี้มันครอบมันมา
อืม อ่า
พอมันครอบมาแบบนี้แบบปุ๊บคนเสพ มันคือเด็ก
อืม
เยาวชนก็สตาร์ทอย่างแรกเขายังอาจจะไปเป็น
สตรีมเมอร์ก่อน
ถูกต้อง
นั่นแหละฮะก็ตอนนี้จะบอกว่าด้วยการที่สตรีมเมอร์ตอนเนี้ยเอาจริงๆอ่ะไอ้คำว่าเฮ้ย stream 2 ชั่วโมงเนี่ย
อืม
เผลอๆคือคนที่เขาจะไปยื่นเนี่ยเขาไปเห็นเด็กเป็นสตรีมเมอร์หรือเปล่า
อันนี้ผมไม่รู้
สาเหตุมันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะนี่
เออ
สมมุตินะฮะอาจจะไม่จริงก็ได้เพราะว่าเอาตรงๆคือถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ
ครับผม
ผมก็ค่อนข้างที่จะแอบเห็นด้วยนิดๆนะ ถ้าเด็กเล็กควรจะ stream ได้แค่2 ชั่วโมง
อืม
เด็กเล็กอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่โตแล้วโอ้โหคุณจะกี่ชั่วโมงอันนั้นแล้วแต่เลยมันเป็นเรื่องของสิทธิเสรีภาพแต่ผมก็รู้สึกว่าเด็ก อายุไม่กี่ขวบอ่ะ
อืม
คือจะมานั่ง stream 7-8 ชั่วโมงหรือเป็น10 ชั่วโมงเหมือนผู้ใหญ่ใน 1 วันผมว่าหนักเกินไปนะอันนี้พูดกันตรงๆ
อืม แล้วมันก็จะวนกลับมาว่าต่อให้เป็นความสุขของน้องแต่มันก็จะ
ใช่
เป็นการใช้แรงงานเด็กไกลๆ
อืม
มันก็เลยเป็นที่มาซึ่งเรื่องนี้ผมก็เลยอยากให้น้องๆถ้าเกิดใครที่ดูอยู่ก็คงเข้าใจบ้างว่า
อืม
นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมกฎหมายถึงต้องออกมาครอบคลุมบางอย่างแต่อย่างแต่ต่างประเทศที่เขายอมรับเขาชัดเจนก็คือถ้าไม่13เขาไม่
อืม ไม่สมัครไม่ได้อยู่แล้ว
ถูกต้อง
ไม่มีบัญชีไม่ได้ผมใช้คำนี้ดีกว่า
ใช่เพราะฉะนั้นนั่นนะผมก็เลยมองว่า
เออ
ไม่รู้นะบ้านเรามันควรจะระลึกไว้หรือเปล่าว่าเราควรจะทำอะไร
อืม อ่า
แบบนี้บ้างไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
น่าสนใจนะผมว่า
อันนี้มีอีกเรื่องนึงที่ต้องพูดถึงด้วยนะครับก็คือเรื่องของเรทเกม
ครับ อืม
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญ
ครับ
ต่างประเทศเนี่ยเอาตรงๆเขาใส่ใจเรื่องนี้มากกว่าเรา
อืม ครับ
เกมหลายๆเกมอายุไม่ถึงเขาก็ร้านค้าก็ไม่ขายให้
ใช่
พ่อแม่เห็นก็ไม่ให้เล่นหรืออะไรพวกนี้มันมี
ครับ
เครื่องไม้เครื่องมือหลายๆอย่างที่มันเข้ามาควบคุมรวมไปถึงเขามีองค์กรกลางของเขาด้วยในการจำกัดเรท
เออ
แต่บ้านเราเนี่ยไม่มีแน่นอน
อืม
เกมหลายๆเกมที่สตรีมเมอร์เด็กบ้านเราเล่นอยู่ทุกวันนี้ อายุไม่ถึงนะ
เรทไม่เหมาะสม
ใช่นะครับผมไปถือปืนไล่ยิงขับรถเก็บ
อืม
airdrop กันอ่ะไม่อายุไม่ถึงนะอันนี้พูดตรงๆ
อ่า อ่า และตรงนี้แหละครับมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อน
ใช่
แล้วมันก็จะลามปามไปอีกว่าเหมาะสมไม่เหมาะสม
อืม
และตาเนี้ยมันก็จะเริ่มยุ่งเหยิงแล้ว มันก็จะมีเรื่องของความแบบเฮ้ยเราผมมองว่าตรงกลางมันน่าจะเป็นแบบนี้อีกคนก็ต้องตรงนั้น
อ่า อืม
ก็กลับมาที่เรื่องเดิมว่าสุดท้ายเราก็ต้องมานั่งคุยกันและหาตรงกลางให้เจออีกแล้วก็เราก็จะต้องสร้างมันขึ้นมาเพื่อจะเป็นกฎ
ครับ
ไม่อย่างนั้นแล้วมันก็จะเละเทะไปกว่านี้
อืม ใช่
อืม
นะครับผมก็เรื่องของสตรีมเมอร์เด็ก
ครับ
นะครับผมตอนนี้เอาตรงๆหลายๆคนอาจจะไม่ได้มองถึงตรงจุดนั้น
อือฮึ
เพราะว่าในกลุ่มเฟซผมก็โอเคมีหลายคนน่ะเริ่มตังหงิดละ
อืม
เห็นว่าแบบโห เด็กมา stream เนี่ยเอ้ยมันก็ดีแหละมีพื้นที่ในการแสดงออก
ครับ
เด็กฝึกหน้ากล้องอะไรไปว่าไปนะครับแต่ว่าเอ้ามองในอีกแง่ เรทเกมมันไม่ถึงอ่ะ
อืม
เด็กอายุมันไม่ถึงควรที่จะมาเล่นอ่ะเอาปืนมาไล่ยิงเงี้ย
อืม อืม
เอ้ยมันเหมาะหรือเปล่าแล้วมันจะกลายเป็นช่อง ให้ หน่วยงานอะไรต่างๆเขาเข้ามา ควบคุมได้ง่ายขึ้นหรือเปล่าเพราะเอาตรงๆนะฮะสมมุติมีอีกสักรอบหนึ่งอาจจะไม่ใช่พี่แว่นเข้าไปอาจจะเป็นใครเข้าไปแทนก็ไม่รู้เป็นตัวแทนฝั่งเกมเมอร์ เขายกเคสนี้ขึ้นมาเถียงขึ้นไหมอะ
อือหือ
ไม่ขึ้นนะครับอันนี้พูดตรงๆนะครับว่าเนี่ยเด็กกับเกมโดดร่มรุนแรงนะ
อืม
มันควรไหมอ่ะมันเหมาะสมไหมเถียงไม่ได้เหมือนกัน
อืม
ยอม
ใช่ครับ
อืม
ซึ่งมันน่าคิดมากๆมันน่าคิดมากๆแต่ถ้าเกิดเราถามว่า
ใช่
เด็กๆอ่ะ
อืม
ควรเป็นสตรีมเมอร์ได้ไหม
เออ
หมายถึงว่าเราควรให้โอกาสน้องๆเป็นสตรีมเมอร์ไหม
อ่า
อ่ะถ้าอย่างเงี้ย
เป็นสตรีมเมอร์ได้ไหมส่วนตัวผมอะไม่ค่อยติด
อืม
แต่ว่าจะมาอย่างที่ผมบอกให้เด็กมาทำอาชีพเป็นอาชีพเลยผมว่าก็ยังไม่เหมาะถ้าเป็นเด็กเล็กอ่ะ
ครับ
เพราะว่าเด็กเด็กในวัยนี้มันควรจะไป มีอย่างอื่นให้ได้เรียนรู้อ่ะ
เออ
มีอย่างอื่นให้น้องๆเขาได้รู้จักอ่ะ
ครับ
ใช่นะครับมันไม่ควรจะมาขลุกอยู่แต่หน้าจออย่างเดียว
อืม
นะครับผมและอย่างคือเรื่องของเกมเรทเกมต่างๆเนี่ยคือ น้องเขาก็ควรที่จะรู้เรื่องพวกนี้ด้วยว่าอะไรที่มันควร รับรู้ได้หรือไม่ควรรับรู้
อืม
เด็ก7-8 ขวบเอาจริงๆมานั่งแบบฆ่าคนอื่นเอาจริงๆผมว่าก็ มันมองดีไม่ได้อะ
อืม
มันเป็นเรื่องที่เถียงไม่ขึ้น นะครับผมแต่ว่านั่นแหละถ้าถามผมก็ สตรีมเมอร์ได้แหละแต่ควรจะมีการควบคุมดูแลจากผู้ปกครองที่เข้มมากๆอาจจะต้องปิดช่องแชทไปเลยหรือเปล่าเกมต้องควบคุม
อืม
rate หรือเปล่า
อืม
จำนวนเวลา stream ต้องมีการจำกัดหน่อยหรือเปล่าอาจจะไม่ให้เยอะเกินไปเพื่อที่จะได้ไปทำกิจกรรมด้านอื่นในการเสริมทักษะแล้วก็ใช้ชีวิตให้เติบโตขึ้นมามีอะไรมากกว่านี้ด้วยหรือเปล่า
อืม
อืม
ก็ถ้าภาษาโบราณหน่อยเขาก็ว่ากันว่าผู้ใหญ่ก็มักจะพูดว่าเด็กๆมันไม่มีภูมิต้านทานอ่ะ
เออ
เดี๋ยวมันเจออะไรมันก็หลงประเด็นอ่ะแล้วแต่ว่าถ้ามันหลงทิศทางด้านนี้มันกลับมาแล้วไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยมันก็ลำบากอีกถูกไหมครับ
อืม มันเป็นวัยแห่งการเรียนรู้อ่ะมันเพราะฉะนั้นคือเจออะไรมันก็รับอ่ะเออ
เออ แต่ ว่าก็ควรจะควบคุมการเรียนรู้เพราะตรรกะของเด็กๆอาจจะยังไม่พร้อม ในบางอย่างนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้ผมเห็นด้วยแต่ว่าสิ่งที่เราคุยกันเนี่ยอันนี้ก็ต้องออกตัวเหมือนกันว่าพวกเราก็ไม่ได้แบบ
อืม ใช่ อืม
เขาเรียกว่าเชี่ยวชาญสายอาชีพอะไรขนาดนั้นแต่ว่าพูดจากมุมมองในฐานะของรุ่นพี่แล้วกันที่ทำงานมาในส่วนนี้ผมมองว่าจริงๆผมอะอยากให้คุณพ่อคุณแม่สนับสนุนนะ
อ่า อืม อืม
อยากให้เอาประเด็นเนี้ย เข้มข้นเลยกับครอบครัว
อ่า
ยิ่งถ้าเกิดมันทำได้จริงๆผมจะดีใจมากเพราะว่าทุกวันนี้ปัญหาหนึ่งที่ทุกคนตอบกันไม่ได้เลยก็คือทุกคนน่ะ
อืม
ไม่ได้แบบใส่ใจกับตัวเด็กจริงๆหมายความว่าคือทุกคนยังมองว่าปัญหานี้เกิดจากเกมอยู่ดีใช่ปะ
อืม ใช่
ทั้งที่ไม่เปล่าเลยปัญหาแท้จริงอยู่ที่ตัวคน ตัวคนต่างหากที่
สถาบันครอบครัวอืม
เป็นจุดเล็กๆแรกๆแล้วก็เป็นจุดที่เราพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกเรียนมาจนถึงทุกวันนี้ผมว่าดีไม่ดีก็ยังพูดเรื่องนี้อยู่นะครับเสร็จแล้วอันนี้กลับมาที่เรื่องสตรีมเมอร์ผมก็มองว่าโอกาสที่น้องได้การแสดงออกอ่ะ
อืม ครับ อืม
ผมว่ามันดีอยู่แล้วแหละ
ใช่เพราะว่า
ไม่มีคำไหนเลยที่ว่าไม่ดีการ
ไม่ใช่สตรีมเมอร์ด้วยเสียนหลายๆช่องอย่างLittle Monster อย่างเงี้ยเขาโอ้โหน่ารักจะตายพ่อแม่ลูก
อะไรอย่างนั้น
เล่นกันหน้ากล้องอืม
อะไรอย่างนั้นซึ่งตอนนี้แน่นอนว่าการที่ได้ออกมาทำกิจกรรมร่วมกันอ่ะ
อ่า
หรือแค่ช่วยดูแลลูกอ่ะเพื่อเป็นการสนับสนุนเวลาที่ลูกออกไป
อืม
stream เนี่ยผมมองว่าแค่นี้มันก็น่าจะพอตอบโจทย์อะไรบางอย่างได้แต่ตาเนี้ยถ้าสมมติว่า
ครับ อืม
บ้าเอ้ยเขาดันทำออกมาแล้วดีอ่ะ
เออ
ตาเนี้ยต้องคุย
ครับ
ว่ามันควรหรือไม่ควรอย่างไร อันนี้เรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องที่สองถ้าทำแล้วไม่ดี
อืม อืม
ก็ควรจะให้กำลังใจเขาหรือควรหาทิศทางอย่างอื่น
ครับ
หรือควรจะให้เขาอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรดีในกรอบที่เหมาะสม
อ่า
แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยเข้าตาม process ไปเพราะว่า
อืม
ผมว่าหลายหลายคนมันเป็น น้อยคนแล้วกันที่แบบว่าจะมีโอกาสที่จะไปอยู่ณจุดนั้นแล้วก็ กล้าพูดกล้าคิดกล้าทำจนสามารถที่จะออกมาเป็นแบบนี้ได้
อืม
เลยทำให้คนในวงการหลายคนเลยชื่นชม
ใช่
แต่ตาเนี้ยเมื่อเรามาคุยในมุมมองเนี้ยเราก็ต้องมองถึงมุมภาพรวมด้วยที่คนอื่นหรือน้องๆคนอื่นจะทำตามเนี่ย
อืม
ตาเนี้ยมันไม่จำกัดแล้วไง แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ถ้าผู้ใหญ่มองกลับมา แล้วเด็กก้าวร้าวขึ้นมา
ครับ
ตาเนี้ย <laughs> มันก็เอาอีกแล้ววนกลับมาอีกแล้วพรบก็จะเห็นไหมแล้วยิ่งพูดเรื่องนี้แล้วแม่งยิ่งรู้สึกว่าพรบแม่งน่าสนใจว่ะคือหมายถึงตอนแรกเราอาจจะ bias หรือ
ใช่ อืม
anti อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
แต่ตอนนี้ชักเริ่มคิดนะในฐานะผู้ใหญ่เล็กๆว่า
ก็ พอเราเห็นเด็กอายุเท่านี้มาเป็นสตรีมเมอร์เราแอบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยคือเอาตรงๆถ้าผมไปเห็นช่องหนึ่งแล้วดูเวลา stream อ่ะเอาเมาส์ไปชี้ตรงบาร์ข้างล่าง
อ่า
6 ชั่วโมงนี่คือแบบ เอ๊ ไหวไหมนะไหวไหมนะ
เรา ผมก็ไม่ได้ว่านะผมก็ไม่ได้ว่านะถึงแม้ว่าอาจจะเป็นเพราะหรือว่าเป็นเพราะว่าตอนนี้เรามาคุยในจังหวะนี้ไม่ได้ว่าพี่โม
เออ อืม
ยุคสมัยอาจจะเปลี่ยนก็ได้
อืม
แต่สมัยผมเองก็ไม่ได้มาราธอนขนาดนั้นนะ
ไม่
คือต่อให้เราชอบเกมขนาดไหนอ่ะ
คือเอางี้
ก็น้อยมากนะ
กฎหมายอ่ะยังให้เราทำงาน8 ชั่วโมง
เออ
แต่เด็กอ่ะ
เออ
โอ้โหจะให้ทำ8 ชั่วโมงด้วยเหรอส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันหนักไปสำหรับเด็กไงเอาดีไม่ดีน้องเขาไปทำกิจกรรมอย่างอื่นน้องเขาอาจจะชอบกว่าก็ได้ผมว่ามันควรแบ่งเวลาให้น้องเขาไปหาค้นหาตัวตนมากกว่ามานั่ง stream หลายๆชั่วโมงอ่ะ
อืม
กับเด็กในวัยนั้นนะครับแต่ถ้าโอเคเป็นวัยรุ่นอ่ะผมไม่อะไรเลยอยู่แล้วแล้วแต่วัยรุ่นเลยเออ
ผมว่าเรื่องนี้มันก็ซ้อนกันอยู่หลาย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 เรื่องพร้อมกันนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเอามาคุยกันเพื่อเป็นเหมือนจุดประเด็นละกัน
ครับ อืม อืม
ใครรู้สึกยังไงผมอยากฟังคอมเมนต์มาก
อยากอ่าน
ถ้าเป็นไปได้อยากอ่านมากว่าทุกคนรู้สึกกับความคิดเห็นนี้ยังไงนะครับแล้วมองมุมมองนี้ยังไงว่า
อืม
สตรีมเมอร์เด็กเนี่ย
เด็กนะหมายถึงเด็กเล็กเลยนะ
เด็กเล็กเลยนะเด็กเล็กเลยคือต่ำกว่า13ลงมาเนี่ย
อ่า ใช่
รู้สึกยังไง
อืม
รู้สึกยังไงนะครับแล้วก็แน่นอนว่าเราอาจจะมองในเรื่องของ ตัวตนของเราความบันเทิงความสนุกหรืออิสรภาพอะไรก็ตามแต่ผมอยากให้ทุกคนมองจากพื้นฐานของภาพรวมของสังคมด้วย
อ่า
แล้วลองคิดกันดีๆนะครับว่าเอ้ย มันจะเป็นยังไง
มันโอเคไหมกับวงการเกม ที่หลายๆคนใช้คำว่าเรารัก
อืม อ่า
กับการที่มีเด็กลองอันตอนนี้มันอาจจะมีไม่เยอะมาก
ครับ
แต่ถ้าสักพักหนึ่งเนี่ยมันมีแบบโอ้โหโผล่มาเป็นดอกเห็ดขึ้นมาเนี่ย เด็กอายุเท่านี้
เอาจริงๆตอนนี้ผมผ่านๆปาดๆนี่ผมเริ่มเห็นเยอะขึ้นแล้วนะ
ใช่
เยอะขึ้นจนน่าตกใจเหมือนกันนะ
เพราะว่าถ้ามันมีหนึ่งช่องที่มันทำแล้วคนดูเยอะปั๊บอ่ะ
ใช่
ช่อง2ช่อง3ช่อง4ตามมาแน่นอน
ใช่ครับมันเริ่มแล้วครับจริง
บางเพจผมตอนแรกนะพ่อเล่น
ๆ
สักพักเอาลูกมาพอลูกติดลมบนปั๊บนะพ่อหายเลย
อ่า
ลูกยาวลูกเล่นยาว
มา อะไรอะไรอย่างนั้นแล้ว ก็ปฏิเสธไม่ได้อีกเหมือนกันว่าไอ้ที่เกิดทั้งหมดเนี่ยพ่อแม่ในยุคเรา
ใช่
เพราะว่าพ่อแม่ยุคเราจะรู้เรื่อง นะครับโอเคก็ประมาณนี้ละกันนะฮะถ้ายังไงฝากด้วยกันละกันนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่ชอบหรือว่าใครที่แบบว่าเอ้ยอยากจะคุยเรื่องประเด็นนี้ยังไงฝากกดไลค์กด
ครับ ครับ
Subscribe พวกเรานะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วย
ครับ
เดี๋ยวพี่ Chamo จะได้ไปอ่านผมเองก็อ่านด้วยเหมือนกันเพราะผมก็อยากรู้ว่าทุกคนคิดเห็นยังไงซึ่งจริงๆตรงคำว่าสตรีมเมอร์เด็กมันเป็น
ครับ
subset ย่อยอีกทีหนึ่งของเยาวชนนะเว้ย และเยาวชนก็เป็น subset ย่อยของไอตัวพรบกฎหมายที่จะต้องคุยกันอีกเห็นไหมฮะมัน
ครับ
ซับซ้อนมากๆนะครับอย่าง
แต่มันเกี่ยวข้องกันนะ
จริงจริงแล้วดีไม่ดีไอ้จุดเล็กๆจุดเนี้ยเมื่อกี้พี่โม่พูดแล้วมันก็น่าสนใจไอ้จุดเล็กๆจุดเนี้ยอาจจะเป็นคำตอบที่ชัดเจนที่สุดก็ได้ ในเมื่อเราอุตส่าห์มี rate เกมไว้แล้วเพื่อควบคุมน้องๆเพื่อเข้าถึงเพื่อป้องกันตัวเขาแล้วก็กับสังคมเกมโดยภาพรวมแต่วันนี้เขาเกิด stream เกมที่ ไม่ใช่ rate ของเขา
ไม่เหมาะสมกันเลย
ไม่เหมาะสมกับ rate ของเขาแค่นี้ก็น่าคิดแล้ว นะครับโอเคนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันแล้วกลับมาพบกับพวกเราขยี้Z Hard Talk กันใหม่นะครับในวันเสาร์หน้า
ครับ
5 โมงเย็นสำหรับวันนี้เราสองคนไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ 7-8 ขวบ
อืม
stream สมมุติทำงาน
อืม
6 ชั่วโมงต่อวัน
อืม
จะไหวเปล่า
มันพูดยากตรงหนึ่งพี่โมมันพูดยากอยู่นิดนึงตรงที่ว่า เราไม่ได้ว่านะคือ ก็มีหลายครั้งที่เราเคยรับรู้มาว่าหลายคนสู้กันตั้งแต่เด็ก
อืม
ต่างคนในครอบครัวมีไม่เท่ากัน
อ่า
ต้นทุนชีวิตไม่เท่ากัน
อืม
ขออนุญาตใช้คำนี้แต่พอมาวันนี้เขามีโอกาส
อ่า อืม
แต่ผมไม่รู้ว่าคำว่าโอกาสนั้นน่ะ คือพ่อหรือลูกครอบครัวหรือลูกแล้วกันขอโทษ
เออ
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าลูกเต็มใจล่ะ
อืม
เข้าใจความหมายนี้ไหม
น่ะนั่นแหละ
แล้วเนี่ยมันจะยากอีกแล้ว
ใช่
เห็นปะพอคุยเราแค่นี้เราก็ยากแล้ว
พอเป็นเด็กปั๊บนี่คือแบบโอ้โห
คือเราจะรู้ได้ไงว่าเด็กคนนั้นเต็มใจ
นั่นเด็ก
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าพ่อไม่ได้ใช้แรงงานลูกอยู่แต่พ่อกำลังสนับสนุนความคิดของลูก
อืม
ถูกไหม
ปวดหัวทันทีอ่ะ